รู้ไหมครับว่าทำไมคนเราต้องเล่นกล้ามหลังนะครับแล้วกล้ามหลังเนี่ยไม่ได้มีแค่ปีกนะครับเราบอกว่าปวดหลังเนี่ยอาจจะไม่ได้ปวดปีกนะครับมันมีหลายมัดนะครับแต่หลายๆคนก็อาจจะจำไม่ได้นะสรุปว่ามัดไหนบ้างเอางี้นะครับกล้ามเนื้อหลังเนี่ยเราแบ่งเป็นสามการทำงานหลักๆให้เราเข้าใจง่ายหนึ่งนะครับคือกางแขนออกนะครับสองคือดึงเข้าหาลำตัวหรือจะดึงลงจากข้างบนก็ได้นะครับสามคือทำให้หลังตรงโอเคนะครับเห็นภาพนะว่ากล้ามหลังเนี่ยการทำงานหลักๆสามประเภทนะครับทีนี้สามประเภทนี้กล้ามเนื้อที่ใช้เยอะมากเลยยังไม่ได้ไปจำชื่อมันนะครับทีนี้พอเราเห็นภาพแล้วนะครับว่ากล้ามเนื้อหลังของเราเนี่ยมันทำงานสามรูปแบบหลักๆใช่ไหมเราจะเห็นประโยชน์เลยว่านะครับการเล่นหลังเนี่ยนะครับทำให้เราไม่ไหล่ห่ออ๋อโอเคทำให้เรา posture ดีขึ้นนะครับสองทำให้เราไม่หลังค่อมเพราะว่ามันทำให้เรานะครับทำหลังตรงได้นานขึ้นนะครับรวมไปถึงทำให้เรานะครับพัฒนาสมรรถภาพในการออกกำลังกายในรูปแบบอื่นๆได้เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะถ้าเกิดเราหลังค่อมนะครับเราก็จะเหนื่อยง่ายเนื่องจากเราไม่สามารถหายใจเข้าได้เต็มปอดนะครับไปวิ่งไปเดินไปเล่นกิจกรรมต่างๆไปเล่นกีฬาก็จะเหนื่อยง่ายกว่าปกติดังนั้นการเล่นกล้ามหลังให้ครบทุกมิติมันมีข้อดีเยอะมากนะครับเดี๋ยวจะไล่ให้ฟังทีละข้อก่อนนะอันดับแรกนะครับแก่มาหลังไม่ค่อมสาเหตุที่คนแก่หลังค่อมนะครับเพราะเขาไม่เคยเล่นกล้ามหลังให้ถูกวิธีกล้ามเนื้อหลังก็ฝ่อไปตามกาลเวลานะครับยิ่งแก่กล้ามเนื้อหายเยอะขึ้นแล้วก็ถูกแรงโน้มถ่วงดึงไปข้างหน้ามากขึ้นโตมาระวังหลังค่อมนะครับถ้าไม่เล่นกล้ามเนื้อหลังพอหลังค่อมแล้วเกิดอะไรขึ้นกระดูกสันหลังของคนเรานะครับแทนที่มันจะเรียงตัวแล้วรับน้ำหนักได้ดีพอมันค่อมนะครับมันก็โค้งเหมือนเสาบ้านที่ไม่ตรงเดี๋ยวมันก็จะหักแล้วก็อาจจะเกิดอาการบาดเจ็บได้ก็จะเกิดปัญหากระดูกสันหลังนะครับหรือปัญหาอื่นๆตามมาเพียบเลยดังนั้นนะครับถ้าเราเล่นกล้ามเนื้อหลังเราจะแก่มาหลังไม่ค่อมนะครับหรือตอนนี้เรา posture ดีใช่ไหมนะครับพัฒนาสมรรถภาพร่างกายได้แล้วแก้ปัญหาหรือป้องกันออฟฟิศซินโดรมได้คนที่ทำงานนานๆนะครับนั่งหน้าคอมนานๆก็คอยื่น พอคอยื่นปุ๊บถ่วงน้ำหนักไปข้างหน้าหลังก็ค่อมไหล่ห่อใช่ไหมครับถ้าเราไม่บริหารกล้ามเนื้อหลังก็จะมีปัญหาปวดเมื่อยนะครับหรืออาจจะเป็นสิ่งที่เรียกว่า trigger point เอ็ม พี เอส ต่างๆที่เราต้องไปนวดแล้วแบบมันเจ็บมากใช่ไหมครับนอนไม่หลับเนี่ยแหละฮะปัญหาเหล่านี้ถ้าเกิดว่าเราเล่นกล้ามหลังถูกวิธีก็จะช่วยได้นะครับรวมไปถึงทั้งหมดเนี่ยนะครับอย่าลืมว่าการทำงานตั้งแต่การกางแขนดึงเข้านะครับแล้วก็การทำตัวตรงเนี่ยใช้กล้ามเนื้อเยอะมากนะครับกล้ามเนื้อหลังนี่คือรวมกันมันเยอะมากเลยทำให้เราเผาผลาญพลังงานมากขึ้นพอเผาผลาญพลังงานมากขึ้นเราก็กินได้เยอะขึ้นลดไขมันง่ายขึ้นนะครับดังนั้นทั้งหมดนี้มันรวมกันเนี่ยการเล่นกล้ามหลังช่วยให้คุณภาพชีวิตเราดีหุ่นดีสุขภาพดีและป้องกันและอาจจะแก้ไขอาการปวดเมื่อยอาการบาดเจ็บต่างๆได้เพียบ